สามรอบปูนชอบดึง
โอ้ยลืมบ่ลืมบ่ไล่เลยเงินเอ้ยแตวว่านั่งอยู่กันกระเบื้องเรื่องขึ้นเฮ็ดจังได
ลูกแห่งดื้อบ่
ลูกยังดื้อสีใส่แล่นไปบนเลอะดึงล่างขึ้นชนหนึ่งโอ้ยเนาะไหวเด้เสียแม่สร้างบ่ได้อยู่เจ้ากำลังย่องบ่ไผบ่คือแม่เจ้าอยู่หน่อยทั้งสหน่อยเอ้ยก็สิได้กลับปะบ่อื่นเพิ่นได้สิมาใหม่ เฮ้ยไปพี่น้องเอ้ย ฮอด แฮง ก็มีเสียงผู้ชายนำบาดนี้ โอ้เตว เกิดเหตุการณ์น้องแตว ว่ามืดไปพี่น้องเอ้ย โอ้ กับทักทายสบายดี อีกเด้อพ่อพี่น้องเอ้ยโดยมื้อนี้ก็ทั้งสบุนเนาะ ยังอยู่บ้านของน้องแตวให้พี่น้องเอ้ยเบิ่งทั้งแม่สร้างแล้วติดกระเบื้อง ตอนนี้ก็ทั้งพ่อแม่พี่น้องป้าลุงเพิ่นก็ อยากให้แล้วไวๆให้น้องแตวขึ้นบ้านใหม่เนาะให้ท่านเดือนนี้ ก็สิท่านอยู่ดอกไว้พี่น้องเอ้ย เดือนแล้ว ถ้าบ่มีเงินขึ้นก็คือเก่าได้ ย่างขึ้นเอามือจบมืองามเนาะ หอดใจได้แม่ช่างเฮา หอดขันได้แล้วแม่เอ้ยกินข้าวกินน้ำแล้วบ่ ไปจ้าออมสินนะ ผู้โอ้อยู่หลังบ้านผู้ อารมณ์สู่ชีวิตเราเปิดเราบานนี่ เย็บได้แล้วบ่แพนนี่แม่
เย็บได้แล้วนี่แต่เมื่อวาน เย็บได้แล้ว
เอาสิได้อะไรห้องนี่กันเนาะ
เออเหลือสองแผ่นนี่แหละกับแผ่นนี้ก็แล้ว
มันจบ โอ้เย็นพอได้เอาสู่ชีวิตเรานี่ ห้องนี้แล้ววันนี้ก็ไม่จะออกนอก ปล่อยปูน ออมสิน
มืดฝนมาแล้ว
มืดฝนฝนจะตกแล้วล่างหน้าบ้านแล้ว เนาะอ่ะสบายดีเด้อมาใช้เกลือแต่เกลือแตกเกลือแตน
อ๋อมาแต่เพิ่น
ไปสิใช่ค่ะ นอน
อยู่ไหนคะ
นอนได้
เลยใครแต่ว่ามาแต่เพิ่นก่อนเพิ่นตื่นเลยหลับอีก
โอ้รับเดี๋ยวบ่ตอนนี้
เลย นอนกอดเพิ่น
นอนกอดเกลือจะแตก
เพื่อจะแตก
โอ้
ฝนมามาแรงขนาดไหน
นี่ มีพลอยแต่ปัดออกไปน้ำพร้อมในเศษปูนอย่างนี้
เลยมาแรงก่อน
แล้วก็นี่แนวตักขยะมีบ่
บ่
ตักปัดกดไปนะ
มีแต่ไม้ปัดเรื่อยเสียมานะ เป็ดกันยังบ่ได้ไปซื้ออยู่
หืม
เป็ดหลังห้องน้ำ
เป็ดโอ้คิดว่าสิชื่อเป็ดมาต้มนะเป็ดก็ยังบ่ได้ชื่อพุ่นล่ะ ใส่ไปก่อนแล้วจังล้างน้ำล้างเนาะออมเนาะ <laughs> ไผเปื้อนก็เอามือค้นรถบาดนี้ <laughs> แล้ว ติดไป มันนี่ก็ห้องตัวนั้นแล้วได้แล้ววะ มันนี่มีแต่มันแห้งไปทำความสะอาด ยาแนว
ก็ยัง
นี่ก็อีกสองแผ่น กินข้าวแล้ววะ
กินแล้ว
เฮ็ดคืออยู่ไกลได้อัดเสียงมาชวนกินข้าว <laughs> กินมะม่วงนะคือบ่อยากข้าว
อ๋อ วันนั้นสิย่างไปห้องลูกไปอยู่หั่น
เกี่ยวกินโดดว่ะ ออมได้กินแล้วค่ะออม กินแล้วจ้า ครึ่งไทยลาวค่ะนี่ ซอยแม่กสมปูน เดวห้องนี่ก็สำบายดอกแต่เอ้ยบัดนี้แต่ยาวยิงยาวไปเลยแล้วก็มีแต่เก็บขอบ เนาะ อีกประมาณ 2-3 มื้อ มื้อกับหลายเติบ เราแล้วมันซ่าน้ำห้องนั่นแหละ ห้องแล้วก็สิไปซ่าห้องน้ำบาดนี้
ห้องน้ำใครเนี่ยมันบ่ใหญ่
ไงอยู่แต่ว่าปาดนั่นอีกแล้วปาดห้องน้ำมันได้ออก
อยากเปิดประตู
แล้วติดทั้งพี่ไปก่อนห้องน้ำไปติดน้ำล้างเพื่ออย่าเข้าห้องน้ำเลย โซนนั่นสุดท้ายนะปิดจ็อบเลยนะ ได้อยู่บ่ออมสินผสมปูนนะ
บ่อยู่แล้ว คู่นี้บ่ได้
กูเน้นแล้ว
คู่นี้ก็ แข็งอื้อลือ
แข่งเอาเรื่องด้วยบัดนี้ เอาให้ดีได้กระเบื้องเอ้ยแตวเงื้องขึ้นบ่ได้ได้เนาะ <laughs> นั่งอยู่บัดชนหนึ่งบัดเงื้องขึ้นบาดเลย
แม่ได้ นี่บ่
แม่นแล้ว
เออบาทนี้
เรียบร้อย
เรียบร้อยยังอีกแผ่นตัวนั้นออกมาข้างนอกนี่ คักแล้วบาทนี้ มันแห้งก่อนจังเอาผ้าเช็ดผ้าเช็ดแล้วก็จังยาแนว
เออ
ของ
แนวเซ็ตก็ยังอยู่ห่านอยู่
หืม ผ้าอันนี้นะเช็ดก่อนมันสิเอาแนวถูบ่ผ้าเอาผ้าถูผ้าเช็ดเฮานี่ชุบเช็ดไปก่อนกระเบื้อง
เลย
เพราะว่าเฮายาแนวแล้วมันพุ่น ผ้าเสื้อที่ว่าเฮาบ่ได้ใส่นั่นแหละเช็ดให้มันเปื้อนให้มันสะอาดไปนำ
เลย
ถุงเงินไผก็ไว้ใกล้แท้นี่ ออม ถุงเงินไผนี่
โอ้มีเงิน
ของคู่นี้แหละ
ว้ายเงินเสียเด้ <laughs>
นาทีทางนี้ก็ทาง
แล้ว
เปิดเปิดเปิดไปนำเนาะ โอ้แม่เราเฮ็ด มันบ่ลงหรอก ปิดร่องออก เห็นเป็นทุบรถไปเอาค้อนตีนทุบกระเบื้องแตกเลยเนาะ ไม่ใช่ว่าท่านได้ท่านทุบได้นี่ก็ต้องมีค้อนของ อันใดเฉพาะ ออมว่าถังนี่บ่ผ่านแน่ออมว่า แข็งลึกด้วยเหรอ
แพงเลย ปัดผลนี่บัดแล้ว
อืม
แล้ว
ประจักสอบเลยปูน บ่แต่เบิ่งดูค่ะ บ่ได้ตัดเอาไว้ใส่บ่ มีแต่ตัดขาดเอาบ่สอบ
เครื่องตัดเครื่อง
อืม
12
หืม
ยัง12สอบ
จะเบิดไปแปดสอบ
เลย
เดี๋ยวไปซองห้องเนาะ พอให้น้องแตวไข่หอยพี่น้องเอ้ย ทรายนี่ไข่ออกทรายนี่ยังหลายอยู่ เย็นแต่ปูนกับกระเบื้องนี่แหละบ่พอ
ปูนนี่คือสิพอยัง
อืม ฟังเบิ่ง เนาะเหลือ12ศอก นั่งยาวออกไปหั่นแล้วก็ห้องน้ำแล้วก็ทั้งหน้านี่แหละ ก็เบิ่งก่อน ไปเฮาโค้งไปเบิ่งห้องตัวที่ว่าแม่เราติดแล้ว อืม อืมเรามีกระถางผสมรสแล้วตัวนี้ เห็นน้ำแล้วยังอาบได้เนาะ มันสิเย็นมีแห้งแท้
เลยก็ได้
หืม
อาบเลยก็ได้
อาบเลยก็ได้
อาบมันเย็น
อืม
ไม่ตกกัน
อืมแล้วละ
งามทันอยู่
ยังบ่งามดอกยังบ่ได้ทำความสะอาด
ยังแลอยู่วะ
ทำความสะอาดแล้วก็เก็บสีเก็บสีแล้วทากันเปื้อนผู้มันจังฮู้ว่างามและขี้ได้
อืม
ตามมุมต้องใส่ยาแนว พุ่นทำให้มันแห้งมื้ออื่นน่ะเช็ดเฮาผ้าเฮานี่แหละเสียผ้าขี้เดียวนี่เช็ดแล้วก็จังยาแนวบัดนี้ ยาแนวใส่มันเต็มร่องแล้วมันสิงามตามมุมตามหยังใส่
คอนนี่ได้เอาคอนกับตะปูได้เอา
แต่อย่าให้ลูกบายได้ยาแนวมันสิกัดมือ
คอนกับตะปูกันไหม คอนกับตะปูกันเด้บ่ต้องไปเหยียบได้ทางนี้ตะปูเหยียบทางนี้เหยียบมาหน่อยนี่
โอเคแหละแต่เอ้ย เอา
เหยียบมาทางนี้
ขาวจั๊วะ
เออเอาตะปูมากับคอนเด้ทำไปอย่างนั้น
นายออมหายัง
ตะปู
หืม
ตะปูกับข้อ
ตะปูกับพอด
โดย
มันใช้บาทนี่ ตะปูกับคอด
เห็นบ่
ข้อตะปูคือทัน
ตะปูแบบไร
ตะปูยังก็ได้เอามากับคอนให้มาตะปู
เนี่ยนะปู
ตะปู
ต้องไปฟังนั่น <laughs> อย่าตัวน้อยๆอย่าไปเอาท่องไป สีขาว
คอนเอาไหม อันนั้นก็
เวลาบันแล้วทั่วคนเฮาตูทูน มีเงินมีคำน่ะแล้ววัดจังซื้อผ้าถูกับน้ำยา มาถู เขาตอนนี้ก็เฮาเบิ่งมันก็ยังบ่สะอาดหูสะอาดตาแล้วเพราะเฮายังบ่ได้ทำความสะอาด ยอมชินแบบ จมมองบ้างอะไรเฮาก็ปัดไปนำ จังเกลี้ยงกลวย
ควรทำได้ในบอลนี้นะ
หืม
มันสิควรจะได้บอล เหยียบยังทันได้
เหยียบได้แล้วบ่
ยัง
ยังบ่ทันแห้งบ่พอเหยียบแล้วเบี้ยวเลย แม่
ปูแต่ว่า
แม่จะห้องเอาโก้ยแล้วนะฮะ แล้วยืนพ่อยน่ะมาเอ้ยแต่กวดออกต่อ แล้วกับตะปูหันเก็บไว้
ปูนตีแตกเลยปูนเลย ปูนตีแตกเลยเอาเลย ปูนอยากแตกไว้หากระปู
ปวดเสื้ออันนั้นเราไปได้เนาะเราหานะฮะ
ตียังแตกเลยปูน
เสือกพระอันผ่านเรา ขนาดกวดไปมันก็ยังเกลี้ยงไปนั่นนะ ผ่าทู
ไงเลย
หืม
ไงเลย ทุกคน
บาทนี่ พูดกันนะหยุดก่อนเฮ้ยบ่ไหวละหายใจบ่ได้ <laughs> มาขยัน โอ้ อัน แย่หูหลังตรวจเลยบาทนี่ กินข้าวกันยังตอนเที่ยงอะ
หลายอย่างเลย
หลายอย่างอยู่
เนาะ
บัดมือมีหลายอย่างเนาะบัดมือบ่มีปลากระป๋องปองเดียว
<laughs>
<laughs> ว่าแหละ สมมุติเราซื้อของเปียกมามันก็บ่ ต้องเฮ็ดแห้งอย่างเดียว
มันบูดไป
มันบดใบ
ตากหอนนะ
ต้องตากแห้งตากหยังอีก ไปเบิ่งออมสินนะ ผสมปูน บ่เอาส่วนเนาะออมบ่มักส่วนบ่ออม
พอดีแล้วนะได้จะฟ้องเลย
หืม
ได้จะฟ้องนะพอดีแล้วนะ มาเป็น
ป้อดังๆในกูว่าบ่ได้ยินดี
เจ็บคอ
เจ็บคอ
เราดังเลย
อยู่เฮือนก็บ่ค่อยสิบ่
เราเป็นคนบ่คอย
คนบ่ค่อย
แม่นคันเว้านำหมู่คือจังลำโพง
เอาแบบสไตล์ของเอ้ยแล้วเป็นหยังเสียงแบบชัดเจวรถ
คือบ่ได้เลย
บ่ไล่ติ
คันว่าเว้ากับหมู่แหละแหกปากกันฮอดเรือน
รอกระมูเหาะแหกปากเลย
บ่ยอมเด้ไผๆก็
<laughs>
ย้านเจ้าของเสียปาก
แล้ว
ฉันบ่ต้องแตวกะ
หมดแล้ว
บ่แล้วติ
เป่งเป่งแต่กับลูกคนแล้ว
หายแต่ลูก
พอละจะหมดแล้วแกบ่ได้อีก
แม่ได้สิให้กล้องกระลาดนี่ตามจริงหันก็ขายได้แต่เอ้ย เพื่อเบื่อ หืม
หลุดหมดแล้ว
เพื่อนั้นเบิดกระเบื้องนี่ก็ได้มัดหนึ่ง โลนึง4,000ผู้ก็เจ้ารับซื้อ
ว่าทันแล้ว
เก็บไว้ยังทันยังหลายอยู่เด้ ยังหลายแก๊สอยู่ อันนี้หันมาแต่เฮือนบ่ นั่นแนวบ่สมบูรณ์นี่ของแม่เจ้าเองเด้อบ่
แม่น
อ๋อ
ตั้งแต่เฮ็ดเรือนลานพู้น
อันนี้คือว่าตัวนี้หันต้องรอให้แม่จะลงมาผสมใบบ่บัดนี้
แม่ รอให้เพิ่นมาผสมมัน
เราสิผสม เต็มนี่หันใช้ปูนจักสอบอ๋อ
สอบหนึ่ง
สอบหนึ่ง
คันเต็มแบบเต็มกระบะเลยก็ สอบครึ่งหนึ่งสอบกับอีก
อ๋อ
ครึ่งหนึ่ง
คือแม่เจ้าก่อยแต่เทื่อเราก่อยจักสอบ
เมื่อนั้นหันก็ได้ครึ่งสอบ
มื้อนี้เด้
มื้อนี้สอบนึง
มื้อนี้สอบหนึ่ง ทรายใส่จักเลาะ
สอง คันอยากใส่หลายๆก็สาม
ถ้าอยากใส่ละลาย
สัญญาณมันหมดก็ใส่สอง
คือสมมุติว่าปูนหนึ่งสอบต่อทรายสองรอบอ่ะ อ๋อ
คันว่าใส่ครึ่งแล้วก็เป็นสองรอบกับอีกครึ่งนึงกับปูนครึ่งนึง
อืม อืม อืมอืมเนาะ กว่าจะได้หูวิชา
อันนี้ก็ลงๆลืมๆแม่นบางเทื่อก็ใส่ซ้ำรอบปูนชอบเดียว
ลงลืมเลย โอ้ยลืมลงลืมบ่ไรเลยกันเลยแต่ ว่านั่งอยู่กันกระเบื้องเรื่องขึ้นเฮ็ดจังได
ลูกแห่งดื้อบ่
ลูกยังดื้อสีใส่แล่นไปบนเลอะดึงล่างขึ้นโชดหนึ่งโอ้ยเนาะไหวเด้เสียแม่สร้างบ่ได้อยู่เจ้ากำลังย่องมาไผบ่คือแม่เจ้าอยู่ ป้าป้าป้าเข้าในป้าฮ้อนป้า เอาเบิ่งแม่สร้างซะหน่อยทางซะหน่อยเอ้ยก็สิได้กลับปะมื้ออื่นเพิ่นได้สิมาใหม่ เฮ้ยไปพี่น้องเอ้ย ฮ้อน แฮง ก็มีเสียงผู้ชายนำบาดนี้ โอ้เตียว เกิดเหตุการณ์น้องแตว ว่ามืดไปพี่น้องเอ้ย โอ้ เป็นไผมา
เคยเห็น
รักแม่นผู้ใดเสียงอุ้มๆอยู่พี่น้องเอ้ย เอา
เนาะ ง่ายบาทตั้งเด้อเรา มาเกือบบ่ชื่อเกือบไม่เล่นตายกินพี่น้องเอ้ยเนาะ
ถอยออกมาดิถอย
งามเลย
ถอยออกมา
สบายดี
สบายดีเด้อโน้ย
คนไหนเนาะสร้างนี่เนาะ
มาอยู่มุมนี้
ดักคนไหนกินได้น้ำวัดเลยว่ามันสร้างกะ
เนาะ
อยู่มุมนี้
สบายดีเนาะ
โอ้ยทางบ่จันให้พี่น้องเอ้ย
สบายดี มีเนาะสองคนมื้อนี้ <laughs> ทั้งเอ้ยดิ มากับไผสองเก่า
สองคือกัน สองคือเก่า นางเบิ่งทางแม่สร้างเพิ่นติดกระเบื้อง
ข้าก็เคยเห็นเนาะ
เคยเห็นผู้หญิงบ่
ทางผู้หญิงนี่แหละข่อยก็
ครั้งแรกบ่
มาเบิ่งตัวจริงก่อนเพิ่นเฮ็ดเอาก็คือเป็นอีดีว่ะเนาะมาแม่นอีดีก็คนมันอยู่พี่น้องเอ้ย
อ๋อ <laughs> คน
เนาะ
ได้บ่ได้ แม่สร้างเราเฮ็ดยังว่าอยู่เป็นห่วงเราอยู่
เอา เห็นตาแล้วเนี่ย ตากล้องเฮาก็ได้พี่น้องเอ้ย
เออ แทงตาเราห่วยเนาะ
เป็นนี่ได้อันนั้นเมสร้างเก่งแท้เลยสร้าง น้องผู้เดียวว่าเพิ่นเฮ็ดนี่
เฮ็ดผู้เดียวกับลูกสาว
โอ้ผู้ซอยลูกสาว
ผู้ซอยผู้สมปูน แต่เวลาตัดเศษตัดหยางเนี่ยเราให้หลานมาตัดให้
เออ
เดี๋ยวเพิ่นตัดแล้วเดี๋ยวเพิ่นกลับ เราแผนกปูแล้วบัดนี้
ทำลายสถิติเลยพี่น้องสายบุญเฮายังบ่เคยเห็นจักเทื่อเนาะแบบ
แม่นครั้งแรกบ้านน้องแตว
ครั้งแรก
แม่สร้างเพิ่นมา
ก็ได้แล้วแล้วก็ห้องนะ
แม่นแล้วห้องนี้แล้วแล้วมีแต่รอมันแห้งแหละทำความสะอาดแต่ยายาแนวบัดนี้ ห้องที่สองออกมาแล้วก็ให้เป็นโตไปนี่เลย
การย่อมส่งย่อมสีนี่แม่นเพิ่นเลยเนาะ
แม่นน้ำสีกับสีมือเราเองเลย
อันแม่สิเอิ้นแม่หรือสิเอิ้นเอื้อยเนาะนี่เนาะ
จักปีนะเฮาเอิ้นว่าแม่ไดรุ่นเดียวกับแม่เฮาบ่ดูว่ารุ่นเนาะ
เอิ้นเอื้อยซะเนาะเอิ้นแม่คือว่ามันเบิ่งน่ะมันคือว่า
จักปีละเจ้าแม่ออม
41 42เนี่ย
41 42
เนาะ เอื้อยเจ้าปีเดียวนึง
40
ฮะ
เอื้อยเจ้าปีเดียวนึง
ไปเมื่อทางไหนก็เมื่อไป
เอาอันสเตลเนาะอันบักทั่วกับอันแนวกำลังมาให้
เนี่ยสู้กำลัง
สร้างคนสร้างคนก็
กันเนาะ
กินบ่เรื่องบ่
อ่ะไปพี่น้องเลยให้ทางหมอจันคุยกับน้องเตียวต่อเนาะไปบุญ
อันนี้บ่ลูกอันปลา
อ่ะ ไปสันเนาะจะได้กลับป้าดบัดนี้
เอา
กลับป้าเด้อหมอจันเด้อ
ไปเมื่อได้บ่น่ะ
โดย
ตัวให้จักนี่มาคือเมื่อรถ
ข่อยบ้างแต่เช้าแล้ว
สมควรนะสะเนาะ
กินบ่ หมากนุ่มหมากน้ำนุ่มบ่เพิ่นเอิ้นหรือว่าหมากน้ำมด
หมักน้ำมุดบ้านเขาเอิ้น
<laughs>
แต่ว่าทางไทยเพิ่นหมักอันนั้นหมัก
ฮะโอ้ ลืมบ่ได้ได้มีดวงเดียวในเฮือนนี่ช่ำนี่เนาะ มีดมาพามะม่วง มาปาดมะม่วง
ได้มีม่วงก็เอามานำเด้อ
<laughs> ผู้ใดมีม่วงให้ถือมาน้ำทั้งน้องแตวขาดมีด บ่นี่มีดกับมีดวงเดียวถ้ามีลายก็สิให้น้องแตวซะดอก เนาะ โดยป้าเอ้ยกับป้าก่อนบาดนี้เด้อโดยสบายดีเด้
โดยเดินทางปลอดภัยเด้อเนาะสบายดี
อ ป้ากับป้าก่อนฮอดพ่อพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวฝนสิตกแล้ว
เนาะคน